ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนชาว Socialcam นะ วันนี้เราก็มาขายของ ที่ร้านนะเบอร์ห้องผมวันนี้ต้องแต่งตัวเนิร์ดหน่อยเพราะว่าขายเสื้อผ้าสไตล์นี้
อย่าเพิ่งหันมาไปทาง
ฝนก็เพิ่งหยุดไป แล้วขอนั่งหน่อยเร็วอายเขา ฝนก็เพิ่งหยุดนะก็ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ขายของแล้วว้ายแสง ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ขายของแล้ว แต่นี้ฝนหยุดก็เลยได้ขาย ก็มาอุดหนุนด้วย เมื่อกี้มีคนมา
เที่ยวฮาวายเลยไหม ที่ฮาวายไหม
ก็สงกรานต์แล้วนะก็อย่าลืมเสื้อผ้าเราก็สงกรานต์ได้มั้งหลายดอกเยอะเวอร์บึน โอเค แล้วก็ฝากถึงเดอะบิม
จะบีบมินซ่าราคาเสื้อผ้าแนวนี้นะตอนเนี้ย
เดอะบิมเลยนะ เออนางบอกนางจะมาขายเสื้อผ้ากับเรา ไว้เลือกซื้อเลือกดูก่อนได้ค่ะ ลองได้ทุกตัวนะ
บิ่มลิงซาดดูเสื้อผ้ามันเดี๋ยวนี้ขายแนวนี้ก็แล้วค่อยขายเสื้อผ้าทอม
เออ ถ้าจะมาก็มานะจ๊ะ ฉันรออยู่ โอเค bye bye ไปละ